สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะที่เข้ามารับชม เปิดภาพบรรยากาศมากะ ฝนตก ฝนตกแต่ว่าบ่แรงปานใดเนาะ ฝนตกลงมาแต่มื้อคืนนี่ก็ตกแต่ว่ามันตกบ่แรงแล้วก็เฮ็ดให้ทางไปทางมาลำบาก มื้อนี้บ่าวดาวเพิ่นเฮ็ดหยังกินเนาะพี่น้อง
ต้มมาม่าไงน้อง
ต้มมาม่า
สบายดีนะพี่น้อง
สบายดีเด้อ FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ
หิวข้าวเลย
หิวข้าวลักต้มมาม่ากินบ่ ต้มมาม่าพี่น้องต้มมาม่าใส่ไข่ใส่ผักบุ้งเนาะ อาหารง่ายๆ
จักโมงจักยามแล้วยังบ่จักโมงจักยามจักเวลาเท่าไหร่
<laughs>
จักโมงแล้วบ่
3 โมง
พอนั้น
โดยพอแล้วมาพี่น้องกินต้มมาม่า ใส่จานติ พอฝนตกมาแต่ว่าเฮานั่นบ้านอื่นเขาเจ้าได้เก็บเห็ดปวกแต่ว่า ไปหาที่ใดก็บ่เคยได้พี่น้องเห็ดปวกอะ บ่มาน
ถ้าผมกินไม่เถื่อ
ถ้าได้ซื้อมาก็บ่เคยกินจักเทื่อหาสิมาต้มกินมื้อนี้บ่ มาพี่น้องกินต้มมาม่านำบ่ดาว รสสุกี้บ่ รสสุกี้เนาะพี่น้อง ฝนก็ตกอื้อหือกินเป็นตาแซ่บขนาด เดี๋ยวไปซดนำเพิ่นก็จักคำ เป็นตาแซ่บแรง
มาเด้อพี่น้อง อาหารคนในเมืองอาหารจานข้าว อยู่ในเมืองผัดลวก กินแล้วก็ไป
กินแล้วก็ไป อาจสิบ่ได้ยินปานใดเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง ซดต้มมาม่าพี่น้องหิวข้าว
ฝนก็ตกฝน โอ้ย ฝนลิ้นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าห่อข้าวมันต้องลิ้นอยู่แล้ว
แม่น ทุกการห่อเนาะ
อืม เด้อพี่น้อง
กินมาม่ากับข้าว
บ่ได้กินข้าวเที่ยง เดี๋ยวสุกี้นี่มันสิ ออกหวานๆหน่อย
แซ่บเนาะ
แซ่บนะ
แต่ลูกชิ้นก็ยังบ่ลงกินแซ่บ
อื้อหือ
ยัง
แก้ว
กินกับหยัง
เด้อ แจ่วหมูกระทะนะ มาดมครับ
เออ ว่า กินมาม่ากับข้าวอะ
ให้กินก็มีอยู่พี่น้อง อยากเปลี่ยนอาหารนะ
กินแบบง่ายๆ เนาะ บอกง่ายๆ ถ่ายเฮ็ดตอนแลงเทื่อเดียว น้ำมันแซ่บบ่
โอ้ย เนยหน่อยไปใช่หรอ
ไปทำไมเขา เบิดเลยแบบ เขาคิดว่าเขาซื้อน้ำกาของเขาไปจักเนาะ เขาจะคิดแพง
เท่าไหร่
แซ่บๆ 12
คะแนน 12 นี่แหละ
บ่ เบิดพอดีพี่น้อง ฮ้องบ่แฮงปานใด ถ้าแบบว่าฮ้องแฮงๆ เฮาก็บ่กล้าถ่ายเนาะ แบบบรรยากาศแบบนี้สุดยอดเลยพี่น้อง เย็นสบายเลย มืดฝนป้า ไปตัดน้ำสิท่วมอันเถียงนาน้องเนยแท้ เอาหยอกน้องเนยพี่น้องมาหาเพิ่นแล้วก็ดีใจได้ดีโด้ได้ขนม กลับมาแม่ย่าเพิ่นก็ห่อข้าวต้มแหละพี่น้อง ข้าวต้มป้าบักหลายเลยเนย นี่ น้องเนยคือบ่ได้ห่อเอาซอยแม่เฒ่า คือว่าในถั่วก็ต้มเบิด โอ้ย ลืมมาให้เราใส่ ข้าวต้มมัด ข้าวต้มนี่แหละ ประมาณ มีแต่ห่อน้อยๆ ได้ไหม <laughs> แต่เก่าเพิ่นห่อน่ะว่าบักใหญ่เลย กินบ่ กินบ่ข้าวต้ม กินบ่น้อ อยากอยู่ จะกินข้าวต้มหรือขนม มีสองอย่าง
ข้าวต้ม
กินข้าวต้มบ่ มีขนมมกได๋ ขนมมกที่มันมีใจนะ แม่น้ำเอามาแต่บ้าน เอาบ่ กับข้าวต้ม สิเอาข้าวต้มหรือว่าตัวใด
เอาข้าวต้ม
เอาข้าวต้ม โอ้ มานั่งกินอยู่ซานให้ป้าลุงบ่ สบายดีป้าลุงงามๆ
ให้ป้าลุง
ดีๆ ดีๆ
ดีป้าลุง
เดี๋ยวสิสัมภาษณ์ ถ้าคิดฮอดแม่น้ำอยู่บ่
คิดฮอด
คิดฮอด <laughs> แม่เพิ่นนั่นลักเมือแต่ตอนกลางคืนพี่น้อง กะอย่าเถาะเนาะ นะ นั่งกินอยู่ซานพี้ อากาศจั่งดีไป เลยต้มในอีหยังลูก ยังบ่ทันสุกดอก ผู้ บ่ได้จั่งต้มใหม่ หมากกล้วยก็ตัดมาแต่มื้อคืน แต่มื้อวานนี่ <laughs> หลายคนก็มาหัวขวัญนะ <laughs> น้องน้ำบ้าไปแล้วว่าซั่น <laughs> แม่นอยู่พี่น้อง เฮาเข้าใจผิดมาตลอดว่าต้นหนึ่งมันต้องออกสองเครือแม่นบ่ อันนี้มันออกแค่เครือเดียว ไป มาพี้มา มา ผู้ไปนั่งกินอยู่ซาน อากาศจั่งดี อากาศดีดี โอ้ยโอ้ย ตกใส่น้อ นางเอกน้อยข่อยน้อ เจ้าคือสิไปไกลมิ่นแท้ ตกมาสิบ่ขาหักขาหามใช่บ่ อีหลอยคือสินั่งมิ่นแท้ลูก บ่ย่านตกบ่ คือบ่ยับมานั่งข้างในพี้นะ เออ จับไว้เด้อ อ้าว ไขแก้วเองดู มีความสามารถอยู่บ่น้อ มาแล้วก็มัดผกมัดผมพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เฮาเมือพู้น ยังบ่ได้มัดให้ เกี่ยวเวียนออก ได้อยู่บ่น้อ เทื่อหน้าลอยก็สิได้ไขเป็นแหละ บ่ได้มาขอบักสีดาแม่เฒ่าบ่ลูกมื้อนี้ ฮะ บ่ <laughs> นางบอกว่าเฮาอั่น มื้อนอนเถียงเฮาแล้วเฮาเจ็บท้องว่าซั่น แม่นบ่ลูก คือมื้อวานจักเพิ่นกินหยังดอก เป็นนำกินตำน่ะบ่ ตำก็บ่มีหยังสินะ ปลาแดกก็ปลาแดกปรุง อย่างอื่นก็สุกหมด หมึกกุ้งหยังก็สุกหมด ลวกสุกหมด แต่ว่าเพิ่นลงมาเถียงเพิ่นช่วงยามมื้อแลง จักเพิ่นพากันกินหยังบ่ฮู้ เพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่นำ แล้วก็ค่ำๆ เพิ่นจั่งขึ้นมาหาบ่าวดาว ตอนแรกว่าสิมานอนเป็นหมู่ แล้วบัดนี้ พอดีเพิ่นคิดอยากลง หลังจากที่เบิ่งหนังจบแล้ว แล้วก็อยากลงมาเถียง นางคิดว่าแม่นางสิอยู่นอนนำ สุดท้ายเขาก็ไปเหมือนเดิม ถิ่มไปอีกแล้ว ปะไปอีกแล้ว ก็อย่าเถาะ น้องเนยก็มานอนนำแม่น้ำ มีผู้ใหญ่ใจดีอันฝากที่นอนมาให้ก็ฮอดปากซองแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นถ้าว่าฝนบ่ตก คือมื้อนี้เฮาไปถามเบิ่งแล้วนะ ของมันยังมาบ่ฮอด เขาว่าอาจสิเป็นมื้ออื่นเด้อ ถ้าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฟังอยู่เนาะ อาจสิเป็นมื้ออื่น เพราะว่าของอันนี้ ของน่ะมันฮอดลาวแล้ว มันอยู่ เขาหากยังบ่ทันได้ส่งมาให้ อาจสิส่งรอบกลางคืนหรือว่าอย่างนี้แหละ แต่เบิ่งสภาพอากาศทางด้านนอกพี่น้อง แนวนี้สภาพหนทางนะบ่ต้องห่วงเด้อผู้ใหญ่ใจดี <laughs> ขึ้นไปนี่ก็โอ้ย เพื่อจะฮอดปากซอง บืนมาสงสารรถจักรก็พอแฮงแล้ว ป๊าด ทุกทาง หนทางอะอย่างโหด โหด โหดจักสิว่าแนวใดเลย แทบสิลงย่าง อื้อหือ คือบ่เอาบ่วงมาตักกินโลด ป๊าดโถ ว้าว มาเด้อป้าลุง กินข้าวต้มเด้อ
ข้าวต้มเด้อป้าลุง
ไผเกาผมให้คืองามแท้ เป็นลูกสาวแม่น้ำแล้วบาดนี้ แม่น้ำเลี้ยงเอาเลย แม่บ่สนใจก็มาเป็นลูกสาวแม่น้ำเนาะ แล้วอยากเป็นอยู่ซะ
เป็น
อยากเป็น ถามเพิ่นว่าคิดฮอดแม่น้ำบ่ คิดฮอด ก็สิมีความคิดอยู่ดอกเนาะ มีความคิดฮอดแม่น้ำอยู่ดอก แต่ลึกๆ แล้วนางก็สิแหละคิดฮอด คิดฮอดแม่มาหลายกว่า แต่นางก็เริ่มชิน เริ่มเข้าใจนั่นแหละ แม่นบ่ลูก ฮังมดแดงเด้ ฮังบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง อุ่นโตนอยู่ นางบอก เอาไม้แสเฮาแน่ว่าซั่น <laughs> อื้อหือ หิวมาแล้ว หิวกินดีโดเบิด กินนั่นขนมอีก ขนมแม่น้ำซื้อมาแต่ตลาดพู้นแหละ เอามาให้เพิ่น พู้น เจ้าสิหงายหลังตกปุลงหั่นแหละ
หงายลงหั่นแหละ
เออ ต้องจับๆ นำเด้อ แม่น้ำมาเสียวนำ ป้าลุงเองก็ย้านตกอยู่ เถียงนาก็ได้ <laughs> กิน ใหญ่ไวๆ ซอยเกี่ยวข้าว ซอยขนข้าวแหละ ขึ้นรถไถแล้วนี่ จักหน่อยก็เกี่ยวข้าวแหละ ขนข้าวใส่รถไถ <laughs> ນີ້ແຫຼະ ເຮີ້ຍເນາະ. <laughs> ສະພາບອາກາດກະ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ອື່ນນີ້ຄັນຝົນບໍ່ຕົກນີ້ແມ່ນແຫຼະ ທີ່ນອນນ້ອງເນີຍແນ່ໆ ແຕ່ວ່າບໍ່ຕົກຄືຊິບໍ່ເຫຼືອແຫຼະ. ຕອນນີ້ກໍປະລອກປອກແປກມາແລ້ວ <laughs> ຕົກມາແລ້ວ. ມືດຄຶ້ມປານນີ້ເນາະ ເປັນຕານ້ຳຊິແກ່ງ ເປັນຕາເຮົາຊິໄດ້ໄປຢາມ ໄປຢາມຫຍັງເນາະ ຢາມປາຊິວເນາະ ຢາມຕ້ອນ ຢາມຫຼີເຮົາ. ຄືຊິຫວານເນາະ ໂອ້ຍ ແຕ່ແຊບແທ້.
ເອົາໄວ້
ອັນນີ້ເອົາໄວ້ເນາະ ແມ່ນ ເອົາໄວ້ກິນ ບັດເຮົາຫິວ. ວ່າຢູ່ນຳ ມັນຍັງກອດເພິ່ນນະ ຍັງເກັ່ງຈ່ອງຢູ່. ນົມກໍຍັງກິນຄູ່ມື້. ຄຳອີຫຍັງປ້າລຸງວ່າບໍ່ໃຫ້ແຂນຄຳບາດນີ້ ມັນເປັນສະແຕນເລດຊື່ໆ ເຖິງມັນຊິເຫຼື້ອມ ແຕ່ຕອນນີ້ມັນບໍ່ເຫຼື້ອມແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມັນຂາວແລ້ວ <laughs> ມັນຂາວໄປເລີຍ. ແມ່ນ້ຳຊື້ຄຳປອມໃຫ້ໄປຂາຍກໍບໍ່ໄດ້ແລ້ວ. <laughs> ໃຫ້ນ້ອງເນີຍໃສ່ເດີ ວ່າຊັ້ນ FC ທີ່ເພິ່ນເປັນຫ່ວງເນາະ ເພິ່ນຄອມເມັນບອກ. ໂດຍຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ ທີ່ບອກຄຳແນະນຳດີໆໃຫ້. ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ນະ ຂອງແຂນນ້ອງເນີຍນະເປັນສີຂາວເນາະ ບໍ່ມີສີຄຳແລ້ວ <laughs> ສີຂາວເລີຍ. ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ມັນເປັນຢາງເນາະ ຢາງເຄືອບ ອັນ ເຄືອບອີຫຍັງ ເຄືອບສີຊື່ໆເນາະ ມັນບໍ່ແມ່ນເຫຼັກແບບຊິດຶງດູດຫັ້ນນະ. FC ເພິ່ນກໍເປັນຫ່ວງນ້ອງເນີຍ ໃຫ້ຄຳແນະນຳແມ່ນ້ຳ.
ເຫຼື້ອມ.
ຫຶ?
ຜ້າເຫຼື້ອມ.
ຜ້າເຫຼື້ອມ ພຸ້ນ ມັນເຫຼື້ອມຢູ່ໄກໆພຸ້ນລູກ. ປະ ລົງໄປເອົາບັກສີດາມາໄວ້ກ່ອນ ພາກິນລູກ ປະ ໄປຫານຳແມ່ນ້ຳ ປະ.
ເຮົາກໍຊິເອົາອີກ.
ພຸ້ນ ປຸ້ມປຸ້ຍພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ເຫັນເພິ່ນ. <laughs>
ບໍ່ກິນກັນ.
ພື້ນຜູ້ເຈົ້າມາເລີຍ ເພິ່ນບໍ່ເຫັນເດ້. ຄູ່ມື້ເຮົາເກືອເຂົ້າ ມື້ເຊົ້ານີ້ບໍ່ດາວເກືອເຂົ້າ. ເອົາ ແລ່ນ ແລ່ນ ໃຫ້ມັນແລ່ນນຳ. <laughs> ໄປ ເກັບບັກສີດາພີ່ນ້ອງ ເກັບບັກສີດາໄວ້ໃສ່ຫໍ່ເຂົ້າແຫຼະ. ພຸ້ນ ແລ່ນນຳຜູ້ເຈົ້າພຸ້ນ. ບັກສີດາກໍຕົງໂຕະຕົງໂຕນເລີຍ. ໃບຕອງກະເນາະ ມີແຕ່ໃບງາມໆ. ຫໍ່ອັນ ຄິດເຫັນແລ້ວກະຫໍ່ໝົກໜໍ່ໄມ້ເດ້. ເລີ່ມບໍ່ໄດ້ກິນດົນແລ້ວໄດ໋ ໝົກໜໍ່ໄມ້ນີ້ ບໍ່ໄດ້ກິນແຕ່ດົນໆແລ້ວ. ໂອ້ ໝາກນີ້ກໍສີເຫຼື້ອມໆ. ປິດເອົາກໍ ມັນຫວານ.
เอาขึ้นบ่ได้แล้ว
แล้วคือบ่กินเบิดซะในมือ ตัวใดเฮาห่อไว้มันสิกรอบกรอบพี่น้องเอ้ย จังพ่อเนี่ย FC จังแนะนำ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นจังแนะนำกันเข้ามาเนาะ ปีนหาหมากสีดาว เก็บมาให้แม่เฒ่าและแม่น้ำกินหมดแล้ว เอาไปใส่ห่อข้าวลูก หาเบิ่งดู ป๊าด หมากนี่ก็หมากใหญ่เลย พู้น หมากเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง มันหน่วยใหญ่อีหลีเลย จะหน่วยใหญ่ๆ ซุมนี้สิน้อย ฝนก็มาแล้วบัดนี้ หืม กินน้ำไหมปุ้มปุ้ย กินแม่น้ำนะ กิน บ่อยากบ่ <laughs> บิดมาให้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวหมากบักใหญ่เลย
เอา ต้องหากินเองเลย
อ้าว นึกว่าให้แม่น้ำ
เอ้ย นั่นน่ะ เอาเสียงเนี่ย
นี่ นี่ เอาหน่อยนี่
ไปใช้ อ้าว หน่วยดิบเอาอะ
มันดิบบ่หน่วยนะ ป๊าด ของเพิ่น หน่วยใหญ่อีหลี
หน่วยน้อยก็เอาเนาะ
ดอกอัญชัน ฝนตกใส่มันหลายมันจนเหี่ยว งามงามดอกอัญชัน ฮะ
เพราะว่าเฮา
อ้าว เขาเรียกว่าให้แม่น้ำ บ่แม่นบ่ เอามาซะ เอามาให้
ไว้เฮา เฮาเห็นไว้ เฮากระตกอยู่อ่ะ
เห็นว่าให้แม่เฒ่าอยู่เดี๋ยวนี้
เอามา
เอามา
เอามาถือไว้เฮา
เก็บภาพบรรยากาศได้เพียงส่ำนี้พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บรรยากาศดีดีหลังฝนตก ไปแล้วพี่น้อง สบายดี